การเดินทางไปยังยมโลกของเทพเฮเดส โลกหลังความตายในตำนานกรีก ดินแดนแห่งความลึกลับและชะตากรรมที่ถูกกำหนด ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์เฝ้าครุ่นคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย โลกแห่งความตายในตำนานกรีกไม่ใช่เพียงแค่สถานที่สำหรับวิญญาณที่สิ้นอายุขัย แต่เป็นอาณาจักรที่มีกฎเกณฑ์ ระเบียบ และชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ ยมโลกเป็นอาณาจักรที่เฮเดส เทพเจ้าผู้เงียบขรึมและเด็ดขาดปกครอง วิญญาณทุกดวงจะต้องเดินทางข้ามแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ผ่านกระบวนการพิพากษา และได้รับรางวัลหรือการลงโทษ ตามความดีและความชั่วที่พวกเขาได้กระทำไว้ หนึ่งในตำนานที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับยมโลกก็คือเรื่องราวของเพอร์ซิโฟนี เทพีแห่งฤดูใบไม้ผลิ ผู้ถูกลักพาตัวโดยเฮเดส และกลายเป็นราชินีแห่งยมโลก เรื่องราวของเธอไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความรักและอำนาจ แต่ยังอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดู และความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตกับความตาย เฮเดสเป็นบุตรของโครนอสและรีอา ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดของซูสและโพไซดอน หลังจากช่วยกันโค่นล้มโครนอส ทั้งสามพี่น้องได้แบ่งจักรวาลกันปกครอง ซูสปกครองท้องฟ้าและโอลิมปัส โพไซดอนปกครองมหาสมุทร เฮเดสได้รับยมโลก ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ไม่มีใครอยากได้ เฮเดสไม่ได้เป็นเทพแห่งความชั่วร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เขาเป็นผู้ปกครองความตาย ผู้ทำหน้าที่รักษาสมดุลของโลก โดยป้องกันไม่ให้วิญญาณกลับสู่โลกมนุษย์ เฮเดสไม่ได้เป็นเทพเจ้าที่มีอารมณ์รุนแรง หรือว่าโหดร้ายเหมือนเทพองค์อื่นๆ เขาเป็นผู้ที่มีความเยือกเย็นและยุติธรรม เขาไม่แทรกแซงโลกมนุษย์มากนัก แต่เขาก็ไม่ปราณีต่อผู้ที่พยายามจะฝ่าฝืนกฎของยมโลก ในตำนานเทพปกรณัมกรีก ยมโลกถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์5สาย ซึ่งแต่ละสายมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย แม่น้ำเหล่านี้ไม่เพียงเป็นพรมแดนระหว่างโลกของผู้ที่เป็นและผู้ที่ตาย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณของผู้ที่ข้ามผ่าน แม่น้ำสติกเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญที่สุดในยมโลก ชื่อของมันแปลว่าความเกลียดชัง ซึ่งสื่อถึงพรมแดนระหว่างโลกมนุษย์และยมโลก เทพีสติกส์เป็นเทพีแห่งแม่น้ำสายนี้ และถือเป็นพยานแห่งคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ บทบาทของแม่น้ำสติกก็จะเป็นพรมแดนแห่งความตาย วิญญาณของผู้ตายต้องข้ามแม่น้ำนี้เพื่อเข้าสู่ยมโลก และเป็นแม่น้ำแห่งคำสาบานของเทพเจ้า เทพเจ้ากรีกมักสาบานต่อแม่น้ำสติก เพราะเป็นคำสาบานที่ไม่อาจละเมิดได้ หากเทพองค์ใดผิดคำสาบาน พวกเขาจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง เช่น ถูกริบพลังเทพเป็นเวลา10 ปี และยังมีผู้คุมเรือแห่งความตาย นั่นก็คือแครอน เป็นชายเรือผู้พาวิญญาณข้ามแม่น้ำ วิญญาณต้องจ่ายเหรียญเงิน ซึ่งที่เรียกว่าโอโบ ซึ่งถูกฝังไว้ในปากของพวกเขาตั้งแต่ตอนตาย หากคนที่ตายไม่มีเหรียญ วิญญาณจะต้องเร่ร่อนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไปตลอดกาล แม่น้ำสติกจึงเป็นสัญลักษณ์ของขีดจำกัดของมนุษย์ และพรมแดนแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ความตาย แม่น้ำเลทีเป็นแม่น้ำแห่งความหลงลืม คำว่าเลทีมาจากภาษากรีก แปลว่าการหลงลืม หรือการลบล้างอดีต บทบาทของแม่น้ำเลทีก็คือ เป็นแหล่งน้ำสำหรับวิญญาณที่ต้องการกลับชาติมาเกิด วิญญาณที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำเลทีจะลืมชีวิตก่อนหน้านี้ทั้งหมด เพื่อให้พวกเขาได้เริ่มต้นใหม่เมื่อกลับชาติมาเกิดในโลกมนุษย์ และเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวาง มันเป็นการล้างอดีตเพื่อให้ดวงวิญญาณมีชีวิตใหม่ โดยไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับความทุกข์ความโศกในอดีต ในปรัชญาของเพลโตได้กล่าวว่า วิญญาณที่เลือกเกิดใหม่จะต้องดื่มน้ำจากแม่น้ำเลที เพื่อไม่ให้เขาจดจำชีวิตที่แล้วได้ แม่น้ำอะเครอน แม่น้ำแห่งความโศก แม่น้ำอะเครอนเป็นแม่น้ำแห่งความเศร้าโศกและความทุกข์ เชื่อกันว่าเป็นแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำตาของผู้ที่ตายก่อนวัยอันควร ซึ่งบทบาทของแม่น้ำอะเครอนก็คือ เป็นแม่น้ำที่แครอนพาวิญญาณข้ามไปสู่ยมโลก บางตำนานระบุว่าแม่น้ำอะเครอนเป็นแม่น้ำหลักที่แครอนใช้พาวิญญาณข้ามไปยังยมโลก ไม่ใช่แม่น้ำสติก และนอกจากนั้นแม่น้ำเลทียังเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเขตแดนของทาทารัส ในบางเรื่องเล่า แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่ล้อมรอบทาทารัส ซึ่งเป็นสถานที่ลงโทษวิญญาณที่ทำบาปหนัก นอกจากนั้นยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเศร้าโศกและความทุกข์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ และความเศร้าสลด วิญญาณที่เศร้าหมอง อาจจะถูกกักขังอยู่ที่นี่ แม่น้ำโคไซทัส แม่น้ำแห่งการคร่ำครวญ แม่น้ำโคไซทัสเป็นแม่น้ำแห่งการคร่ำครวญและเสียงร้อง คำว่าโคไซทัสมาจากภาษากรีก แปลว่าเสียงคร่ำครวญ โดยบทบาทของแม่น้ำโคไซทัส เป็นสถานที่ของวิญญาณที่ถูกทอดทิ้ง วิญญาณที่ไม่ได้รับการฝังศพอย่างถูกต้อง จะต้องเฝ้าอยู่ริมแม่น้ำนี้ พวกเขาไม่สามารถเข้าสู่ยมโลกได้ และต้องรอคอยตลอดกาล นอกจากนั้นแม่น้ำโคไซทัสยังเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่ล้อมรอบทาทารัส เพื่อใช้กักขังดวงวิญญาณที่ต้องรับโทษอย่างสาหัสที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นหวัง น้ำในแม่น้ำนี้เต็มไปด้วยเสียงร่ำไห้ของดวงวิญญาณที่ถูกลงโทษ นอกจากนั้นแม่น้ำโคไซทัสยังถูกกล่าวถึงว่าเป็นสถานที่กักขังผู้ทรยศ และเป็นแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งล้อมรอบขุมนรกชั้นที่ 9 ของลูซิเฟอร์ และแม่น้ำสุดท้าย แม่น้ำฟริเกทัน แม่น้ำแห่งไฟที่ลุกโชนตลอดกาล แม่น้ำฟริเกทันเป็นแม่น้ำแห่งเปลวไฟและการทำลายล้าง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่อันตรายที่สุดในยมโลก ซึ่งบทบาทของแม่น้ำฟริเกทันจะเป็นแม่น้ำแห่งไฟที่ไม่มีวันมอดดับ น้ำในแม่น้ำนี้เป็นเปลวไฟสีแดงฉานที่ไหลวนรอบทาทารัส และยังเป็นสถานที่ลงโทษสำหรับวิญญาณที่ทำบาปหนัก วิญญาณที่กระทำบาปร้ายแรง อย่างเช่น ฆาตกรหรือผู้ก่อสงคราม อาจถูกลงโทษโดยการโยนลงไปในแม่น้ำฟริเกทัน และเป็นสัญลักษณ์ของไฟชำระบาป แม้ว่าจะเป็นแม่น้ำที่ใช้ลงโทษ แต่มันยังเป็นที่เชื่อกันว่าไฟของมันเนี่ยสามารถเผาผลาญบาปและทำให้วิญญาณเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้ ในตำนานของเพลโต แม่น้ำฟริเกทันเป็นแม่น้ำที่เชื่อมระหว่างยมโลกกับโลกมนุษย์ และบางครั้งวิญญาณที่ได้รับการไถ่บาป อาจเดินทางกลับไปยังโลกผ่านแม่น้ำนี้ แม่น้ำทั้ง 5 ของยมโลก สะท้อนถึงสภาวะจิตวิญญาณ และวิญญาณหลังความตาย แต่ละแม่น้ำเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่าน ความหลงลืม ความเศร้าโศก และการลงโทษ พวกมันไม่เพียงแต่เป็นองค์ประกอบในตำนานกรีก แต่ยังเป็นคำเตือนถึงกฎแห่งกรรม และผลของการกระทำในชีวิตมนุษย์ ในตำนานกรีก ยมโลกไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่วิญญาณถูกส่งไปหลังความตาย แต่เป็นระบบที่ถูกจัดลำดับตามผลของการกระทำในขณะที่มีชีวิต เมื่อวิญญาณเดินทางข้ามแม่น้ำสติก และผ่านประตูของยมโลก พวกมันจะถูกพิจารณาโดยผู้พิพากษาทั้ง 3 แห่งยมโลก ได้แก่ไมนอส ราโดมาน และไออาคอส หลังจากถูกตัดสินวิญญาณก็จะถูกส่งไปยัง1ใน 3 เขตของยมโลก ได้แก่เขตเอลิเซียม ซึ่งเป็นสวรรค์สำหรับวีรบุรุษและผู้ที่มีคุณธรรม ทุ่งแอสโฟเดล ดินแดนสำหรับวิญญาณธรรมดาที่ไม่ได้ทำดีหรือทำชั่ว ทาทารัส คุกใต้พิภพสำหรับวิญญาณที่ทำบาปร้ายแรง เอลิเซียมหรือทุ่งเอลิเซียน เป็นสถานที่ที่ถูกมองว่าเป็นสวรรค์ของยมโลก มันเป็นสถานที่ที่มีความสุข ความสงบ และรางวัลอันสูงสุดสำหรับวิญญาณที่ได้รับการคัดเลือก โดยคุณสมบัติของวิญญาณที่จะเข้าสู่เอลิเซียมได้ จะต้องเป็นวีรบุรุษที่ได้รับเกียรติสูงสุดอย่างเช่นอะคิลิส เฮราคลิส และโอเดสเซียส หรือเป็นกวีนักปราชญ์และบุคคลผู้มีคุณธรรม อย่างเช่นออฟิอุส นักกวีผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ที่มีจิตใจดี และเคยทำความดีต่อมนุษย์หรือว่าเทพเจ้า ลักษณะของเอลิเซียมจะเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนโยน และทุ่งหญ้าอันงดงาม ไม่มีความเจ็บปวดหรือว่าความทุกข์ทรมาน วิญญาณสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นอมตะได้อย่างสงบสุข มีแม่น้ำไหลเย็นและสวนที่สวยงาม ในบางตำนานกล่าวว่าผู้ที่ไปอยู่ในเอลิเซียมถึง 3 ครั้ง โดยกลับชาติมาเกิดใหม่ และทำคุณงามความดีเสมอ พวกเขาจะได้รับรางวัลที่สูงที่สุด ก็คือการถูกส่งไปยังเกาะแห่งผู้วิเศษ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความสงบ และเป็นที่พำนักของผู้ที่มีจิตวิญญาณบริสุทธิ์ เอลิเซียมจึงเป็นสถานที่ที่เป็นรางวัลสูงสุด และจิตวิญญาณของผู้ที่มีคุณธรรมในตำนานกรีก ทุ่งแอดโฟเดลเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยดอกแอดโฟเดลซึ่งเป็นดอกไม้สีขาวอมชมพูที่บานอยู่ทั่วบริเวณ คุณสมบัติของวิญญาณที่ได้เข้าสู่ทุ่งแอดโฟเดล จะต้องเป็นวิญญาณที่ไม่ได้ทำความดีหรือความชั่วอย่างโดดเด่น วิญญาณที่ไม่ถูกส่งไปยังเอลิเซียมหรือว่าทาทารัสและวิญญาณของคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นวีรบุรุษแต่ก็ไม่ได้เป็นอาชญากร โดยลักษณะของทุ่งแอดโฟเดลก็คือจะเป็นดินแดนที่ไม่มีความสุขหรือว่าความทุกข์ วิญญาณจะดำรงในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่นคล้ายกับการใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมาย ไม่มีการลงโทษแต่ก็ไม่มีรางวัลใดๆพวกเขาจะเดินไปยังท่ามกลางทุ่งดอกไม้โดยไร้จุดหมายและจดจำเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับชีวิตที่แล้ว ทุ่งแอดโฟเดลจึงเป็นสถานที่สำหรับวิญญาณที่ไม่ได้ทำบาปร้ายแรงและไม่ได้มีความดีพอที่จะได้รับรางวัล มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกลางและชีวิตที่ขาดความหมาย ทาทารัสเป็นสถานที่ที่ลึกที่สุดของยมโลกเป็นดินแดนแห่งการลงโทษและความทุกข์นิรันดร์ มันไม่ใช่เพียงแค่สถานที่สำหรับวิญญาณของคนบาปแต่ยังเป็นที่กักขังของไททันและปีศาจในตำนานกรีก คุณสมบัติของวิญญาณที่ถูกส่งลงไปในทาทารัสจะต้องเป็นผู้ที่ทำบาปร้ายแรงเช่นฆาตกรการทรยศหรือว่าการดูหมิ่นเทพเจ้า เป็นผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและต่อเหล่าเทพเจ้า และเป็นไททันปีศาจที่เป็นศัตรูกับเทพแห่งโอลิมปัส ลักษณะของทาทารัสจะเป็นสถานที่ที่มืดมิดและหนาวเหน็บล้อมรอบด้วยแม่น้ำไฟพริเกตัน มีปีศาจและสัตว์ร้ายเฝ้าประตู วิญญาณที่ถูกส่งมาที่นี่จะต้องถูกทรมานไปชั่วนิรันดร์ ตัวอย่างผู้ที่ถูกลงโทษในทาทารัสได้แก่ซีซิฟัสซึ่งถูกสาปให้กลิ้งก้อนหินขึ้นเนินเขาไปตลอดกาล ทันทาลัสถูกสาปให้กระหายน้ำและหิวโหยตลอดกาลแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางน้ำและผลไม้ อิกซิออนถูกผูกติดกับวงล้อไฟหมุนไปตลอดกาล ทาทาลัสเป็นสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดของยมโลกมันเป็นที่กักขังของเหล่าคนบาปและศัตรูของเทพเจ้า ยมโลกของเฮเดสไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งความตายแต่มันสะท้อนถึงระบบความยุติธรรมของเทพเจ้าซึ่งแบ่งวิญญาณตามการกระทำของพวกเขา การลักพาตัวเพอร์ซิโฟนีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของราชินียมโลก เพอร์ซิโฟนีเนี่ยเป็นบุตรสาวของดิมิเทอร์เทพีแห่งเกษตรกรรมความอุดมสมบูรณ์และพืชพันธุ์ เธอเป็นหญิงสาวผู้ที่มีความงามเหนือคำบรรยายมีผิวขาวผ่องรัศมีเรืองรองและจิตใจบริสุทธิ์เธอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทุ่งดอกไม้ท่ามกลางเหล่านางไม้และเทพีผู้ติดตามของมารดา วันหนึ่งขณะที่เพอร์ซิโฟนีกำลังเก็บดอกไม้ในทุ่งหญ้าอันงดงาม บนโลกมนุษย์เธอสะดุดตากับดอกไม้ที่สวยงามที่สุด นั่นคือดอกแดฟโฟดิลสีทองซึ่งเป็นดอกไม้ที่ถูกเสกขึ้นโดยเฮเดสเทพเจ้าแห่งยมโลกดอกแดฟโฟดิลก็คือในเรื่องราวของนาซีซัสนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูใน EP ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการหลงตัวเองของนาซีซัสด้วยนะครับ ดอกแดฟโฟดิลสีทองเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ถูกเสกขึ้นโดยเฮเดสเทพเจ้าแห่งยมโลก เฮเดสเนี่ยเฝ้ามองเพอร์ซิโฟนีจากบัลลังก์แห่งยมโลกมาเนิ่นนาน เขาหลงรักเธออย่างลึกซึ้งและต้องการให้เธอมาเป็นราชินีของยมโลกกับเขา แต่เฮเดสรู้ดีว่าดิมิเทอร์ไม่มีวันยอมให้ลูกสาวสุดที่รักแต่งงานกับเขา เพราะเธอไม่ต้องการให้เพอร์ซิโฟนีไปใช้ชีวิตในโลกที่มืดมิดและไร้แสงอาทิตย์ ด้วยความรักที่รุนแรงและการตัดสินใจที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เฮเดสตัดสินใจว่าหากเขาไม่สามารถได้รับความยินยอมจากดิมิเทอร์ได้ เขาจะต้องนำเพอร์ซิโฟนีไปโดยไม่ขออนุญาต ขณะที่เพอร์ซิโฟนีกำลังเอื้อมมือไปเด็ดดอกแดฟโฟดิล พื้นดินใต้เท้าของเธอแยกออกเป็นหลุมลึก และจู่ๆราชรถสีดำของเฮเดสที่ลากโดยม้าดำทั้ง4ตัวก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นโลก เฮเดสฉุดเพอร์ซิโฟนีขึ้นรถอย่างรวดเร็ว และพาเธอหายไปในเงามืดของยมโลก เสียงร้องของเพอร์ซิโฟนีดังไปทั่วท้องฟ้า นกบนต้นไม้บินหนีด้วยความตกใจ น้ำพุหยุดไหล และแม้แต่สายลมก็หยุดพัด เธอพยายามดิ้นรนและร้องเรียกชื่อมารดา แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ เมื่อเพอร์ซิโฟนีหายตัวไป ดิมิเทอร์รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไป เธอเริ่มออกตามหาลูกสาวของเธอทั่วทุกมุมโลก ดิมิเทอร์เดินไปทั่วป่า ภูเขา ทุ่งหญ้า และทะเล เธอร้องเรียกลูกสาวของเธอด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์โศก เธอไปถามเหล่าเทพเจ้าทุกองค์ แต่ไม่มีใครกล้าบอกความจริงกับเธอ ยกเว้นเฮลิออส เทพแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งมองเห็นทุกสิ่ง เฮลิออสบอกกับดิมิเทอร์ว่าเฮเดสเป็นผู้ลักพาตัวเพอร์ซิโฟนีไป ความโกรธแค้นและความเศร้าของดิมิเทอร์ไม่อาจจะบรรยายได้ เธอเป็นเทพีแห่งพืชพันธุ์ ดังนั้นเธอจึงหยุดทำให้พืชผลเจริญเติบโต เธอปล่อยให้โลกกลายเป็นดินแดนแห่งความหนาวเหน็บ ใบไม้ร่วงโรย ดอกไม้เหี่ยวเฉา และต้นไม้แห้งตาย พืชผลไม่ออกผล มนุษย์เริ่มอดอยากและสิ้นหวัง เมื่อความอดอยากแผ่ขยายไปทั่วโลก มนุษย์เริ่มร้องขอความช่วยเหลือต่อซุส เทพสูงสุดแห่งโอลิมปัส ซุสตระหนักว่าหากปล่อยให้ดิมิเทอร์โศกเศร้าต่อไป มนุษย์ทั้งหมดอาจล้มตายและโลกอาจจะกลายเป็นความว่างเปล่า ดังนั้นซุสจึงส่งเฮอร์มิส เทพแห่งการสื่อสารไปยังยมโลก เพื่อเจรจากับเฮเดส ให้คืนเพอร์ซิโฟนีกลับสู่มารดาของเธอ เฮเดสรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อต้านคำสั่งของซุสได้ แต่เขาก็ไม่ต้องการปล่อยให้เพอร์ซิโฟนีจากเขาไปอย่างถาวร ดังนั้นก่อนที่เพอร์ซิโฟนีจะออกจากยมโลก เฮเดสมอบเมล็ดทับทิมให้เธอกิน ในตำนานของเทพเจ้ากรีก การกินอาหารของยมโลก หมายความว่าผู้ที่กินจะต้องกลับมาที่นั่นเสมอ เพอร์ซิโฟนีไม่รู้กฎข้อนี้ เธอจึงกินเมล็ดทับทิมเข้าไป โดยไม่ได้ระวังตัว ซึ่งทำให้เธอถูกผูกมัดกับยมโลกไปตลอดกาล ซุสจึงต้องตัดสินใจแก้ปัญหานี้หลังจากการปรึกษากับเฮเดสและดีมิเทอร์ เขาได้ออกคำสั่งที่กลายเป็นข้อตกลงที่สำคัญ เพอร์ซิโฟนีจะต้องใช้เวลา 6 เดือนในยมโลกเป็นราชินีแห่งเฮเดส และใช้เวลาอีก 6 เดือนบนโลกกับมารดาของเธอ และนี่คือที่มาของวัฏจักรของฤดูกาล เมื่อเพอร์ซิโฟนีอยู่กับดีมิเทอร์ ดีมิเทอร์ดีใจและทำให้โลกเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ดอกไม้บาน ต้นไม้เขียวขจี และพืชผลเจริญเติบโต นี่คือฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เมื่อเพอร์ซิโฟนีต้องกลับไปอยู่กับเฮเดส ดีมิเทอร์โศกเศร้าและหยุดให้โลกสมบูรณ์ พืชผลเหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วง และทุกอย่างเข้าสู่ความหนาวเย็น นี่คือฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว แม้ว่าดีมิเทอร์จะยังคงเศร้าโศกทุกครั้งที่เพอร์ซิโฟนีกลับไปยังยมโลก แต่เธอก็ได้เรียนรู้ว่าลูกสาวของเธอไม่ได้ถูกพรากไปตลอดกาล เพอร์ซิโฟนีไม่ใช่เด็กหญิงไร้เดียงสาอีกต่อไป เธอได้กลายเป็นราชินีแห่งยมโลก และมีบทบาทในการดูแลเหล่าวิญญาณที่ล่วงลับ เรื่องราวของเพอร์ซิโฟนีไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวความรักและการลักพาตัว แต่มันยังสะท้อนถึงวัฏจักรของธรรมชาติ ชีวิต และความตาย ซึ่งดิมิเทอร์แสดงถึงความรักของมารดาและพลังธรรมชาติ เฮเดสแสดงถึงความหลงใหลและพรมแดนระหว่างชีวิตกับความตาย ส่วนเพอร์ซิโฟนีเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลและการเติบโตจากเด็กสู่ราชินีแห่งยมโลก นี่คือตำนานที่อธิบายว่าเหตุใดโลกจึงมีฤดูกาล และเหตุใดความรักและความสูญเสียจึงเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต ยมโลกในตำนานกรีกไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ที่วิญญาณถูกส่งไปหลังความตาย แต่เป็นดินแดนแห่งความยุติธรรมที่มีกระบวนการพิจารณาชะตากรรมของวิญญาณที่เดินทางมาถึงยมโลก ถูกปกครองโดยเฮเดส แต่การตัดสินว่าวิญญาณจะถูกส่งไปที่ใดไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรง ที่นั่นจะมี 3 ผู้พิพากษาแห่งยมโลก ที่ทำหน้าที่พิจารณาชีวิตของวิญญาณแต่ละดวง และตัดสินว่าพวกเขาควรไปอยู่ที่ไหนต่อไป 3 ผู้พิพากษาแห่งยมโลก เป็นวีรบุรุษที่ได้รับเกียรติจากเหล่าเทพเจ้า พวกเขาได้รับเลือกให้ทำหน้าที่พิพากษาวิญญาณของผู้ตาย เนื่องจากพวกเขามีความยุติธรรมและเที่ยงตรงในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ไมนอสหรือมิโนส ผู้ตัดสินคดีที่ซับซ้อน ไมนอสเคยเป็นกษัตริย์แห่งเกาะครีต และเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการปกครองและออกกฎหมายที่เคร่งครัดที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหมด หลังจากเสียชีวิตเขาได้รับเกียรติให้เป็นผู้พิพากษาแห่งยมโลก โดยมีหน้าที่ตัดสินคดีที่ซับซ้อนหรือมีข้อโต้แย้งสูง ไมนอสถือเป็นผู้พิพากษาสูงสุดในยมโลก และมีอำนาจในการตัดสินคดีที่ผู้พิพากษาอีก2คนไม่สามารถตัดสินได้ หากมีข้อพิพาทเกี่ยวกับดวงวิญญาณ เขาจะเป็นผู้ให้คำตัดสินสุดท้าย ลาโดมันทิส ผู้ตัดสินวิญญาณของชาวเอเชีย ราโดมันทิส เป็นกษัตริย์แห่งเผ่าพันธุ์ไมโนอัน และเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้ที่มีความซื่อสัตย์และยุติธรรมอย่างสูงสุด ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองด้วยความถูกต้องและความยุติธรรม เมื่อเสียชีวิตลง เขาได้รับหน้าที่เป็นผู้พิพากษาแห่งยมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวิญญาณชาวเอเชีย ราโดมันทิสถือว่ามีความเคร่งครัดที่สุดใน3ผู้พิพากษา เขามักจะเป็นผู้ที่ส่งวิญญาณไปยังทาทารัส หากพบว่าพวกเขาก่อบาปร้ายแรง ไออาคอส ผู้ตัดสินวิญญาณของชาวยุโรป ไออาคอสเป็นกษัตริย์ของเกาะเอจีนา และเป็นที่รู้จักกันในฐานะบุคคลที่เคร่งครัดในคุณธรรม และซื่อสัตย์ต่อความยุติธรรม หลังจากเสียชีวิต เขาได้รับหน้าที่เป็นผู้พิพากษาของวิญญาณชาวยุโรป นอกจากนี้ไออาคอสยังมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าดูแลประตูแห่งยมโลก และป้องกันไม่ให้วิญญาณที่ไม่มีสิทธิ์หลบหนีออกไป เมื่อวิญญาณเดินทางมาถึงยมโลก พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับ3ผู้พิพากษา ซึ่งจะทำการพิจารณาการกระทำทั้งหมดที่วิญญาณได้กระทำในช่วงชีวิตของพวกเขา ไม่มีสิ่งใดที่สามารถซ่อนจากสายตาของพวกเขาได้ กระบวนการตัดสินของยมโลก วิญญาณจะต้องยืนต่อหน้า3ผู้พิพากษา และมีการบันทึกการกระทำทั้งหมดของพวกเขา ผู้พิพากษาจะพิจารณาความดีและความชั่วที่พวกเขาเคยกระทำ จากนั้นผู้พิพากษาจะส่งวิญญาณไปยังสถานที่ที่เหมาะสม ยมโลกในตำนานกรีกไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งความมืดมิดหรือความหวาดกลัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรม ในจักรวาลของเทพเจ้า วิญญาณทุกดวงที่เดินทางมายมโลก จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของการกระทำที่พวกเขาได้กระทำไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ยมโลกในฐานะสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ทุกวิญญาณถูกพิจารณาอย่างยุติธรรม ไม่มีใครสามารถหลีกหนีผลของการกระทำของตนเองได้ และวิญญาณแต่ละดวงจะถูกพิพากษาตามการกระทำของพวกเขา ไม่มีการเลือกปฏิบัติระหว่างชนชั้นหรือสถานะ ทุกคนต้องเผชิญกับกระบวนการตัดสินที่เท่าเทียมกัน ซึ่งก็เกิดแนวคิดเรื่องกรรมหรือคามาในตำนานกรีก หากบุคคลกระทำความดี พวกเขาจะได้รับรางวัลที่เหมาะสม อย่างเช่นการเข้าสู่เอริเซียม แต่หากกระทำความผิดร้ายแรง พวกเขาจะต้องเผชิญกับการลงโทษในทาทารัส แนวคิดนี้คล้ายกับหลักคำสอนของศาสนาอื่นๆ ที่เชื่อว่าการกระทำของบุคคลจะส่งผลต่อชะตากรรมของพวกเขาทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ยมโลกเป็นดินแดนที่สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของมนุษย์มีขีดจำกัด การกระทำของพวกเขาจะส่งผลกระทบต่อชีวิตหลังความตาย วิญญาณที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม สามารถเข้าสู่สถานที่แห่งรางวัล ส่วนวิญญาณที่เลือกกระทำผิดจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่พวกเขาสมควรได้รับ